ค่ะ อี พี ที่ เก้าสิบเจ็ด ในหัวข้อ พิษของเงินกระดาษ เรามาฟังบทความกันค่ะ คนอเมริกันจะต้องเป็นผู้จ่ายราคาที่สูงมาก สำหรับประธานาธิบดีคนใหม่ที่เลือกเข้ามา หรืออาจจะต้องจ่ายแพงไปอีกนานหลายปีเลยก็ได้ ผมไม่ได้หมายถึงผลการเลือกตั้งที่ช็อตโลก แต่หมายถึงความพยายามที่จะเล่นเล่ห์กับการเลือกตั้งที่เริ่มมานานกว่าหนึ่งปีก่อนนั้นแล้ว ไม่ใช่มาในรูปแบบของภาษีที่สูงนะ แต่เป็นเงินเฟ้อ ซึ่งก็จะเป็นในรูปหนึ่งของภาษีนั่นแหละ ปัญหาเรื่อง de-dollarization น่าจะจบได้แล้ว แต่ก็ยังไม่จบ รัฐบาลไบเดนก็ยังต้องจ่ายดอกเบี้ยสูง และยังคงใช้ค่าใช้จ่ายงบประมาณอย่างไม่ยั้ง โดยยังพิมพ์เงินตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม เพื่อให้แน่ใจว่าพวกตนจะได้รับเลือกแน่ๆ แต่ผลการเลือกตั้งก็ผิดคาด ทีนี้ไอ้เรื่องที่ทำไปทั้งหมดก็ไปเป็นปัญหาของรัฐบาลใหม่แล้ว ที่จริงก็ไม่เคยมีนโยบายที่บอกไว้ชัดนะ แต่เราก็รู้ได้จากการที่เฟดกลับลำเปลี่ยนนโยบายการเงินแบบปุ๊บปั๊บตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นมา ไม่มีคำขอโทษ ตอนนั้นเป็นเงินเฟ้อ ทำให้ผู้ผลิตผู้บริโภคอ่วมไปตามๆกันอยู่แล้ว ที่จริงรัฐบาลก็ต้องพยายามเอาเงินเฟ้อให้อยู่ แต่กลับทำกันตรงกันข้าม ทำให้เสี่ยงเกิดเงินเฟ้อซ้ำอีกครั้ง ซึ่งก็ได้เห็นกันแล้ว เห็นกันได้ชัดในรายงานล่าสุดของดัชนีราคาทั้งผู้ผลิตหรือผู้บริโภค ตอนนี้ทรัมป์ก็อยู่ในตำแหน่งแล้ว ทันใดนั้น พวกสื่อทั้งหลายในสังกัดเจ้าพ่อ กับสำนักสถิติของสหรัฐ ที่เก็บตัวเลขเงินเฟ้อแบบเฟสเฟส ก็เลยออกมาพูดกันถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้น เงินเฟ้อต้องสูงลิ่ว ตั้งแต่ สามเปอร์เซ็นต์ ไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ ทั้งๆที่ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ มา อำนาจซื้อของ หนึ่ง ดอลลาร์นะ หายไปถึง สามสิบ เซนต์แล้ว ถ้าจะไม่ต้องไปคำนึงถึงปลายทางของปัญหานะ มันไม่ใช่เพราะร้านค้าแอบเพิ่มราคา หรือลูกค้าเรื่องมาก หรือซัพพลายเออร์เอาเปรียบ หรือไม่ใช่เพราะน้ำมันแพงหรอกนะ แต่มันเพราะเครื่องพิมพ์เงินของสหรัฐเองนั่นแหละ ที่พิมพ์เงินราวเนรมิต ออกมาให้งบประมาณที่ไม่เคยมีลิมิตเลย หนี้จึงไหลท่วม เพื่อพวกนักการเมืองจะอยู่ต่อไปได้ ที่เราต้องไปนึกถึงคือ ปริมาณเงิน เอ็ม ทู ปริมาณที่ใช้คำนวณได้แม่นที่สุดแล้ว ต่อดัชนีราคาจริงๆ เราจะได้รู้สักทีว่า ความจริงของต้นตอที่ปฏิเสธไม่ได้คืออะไร มันไม่ยากเลย ตัวอย่างคือ ถ้าแอปเปิลสิบผลราคา สิบ ดอลลาร์ หรือ หนึ่ง ดอลลาร์ต่อ หนึ่ง ผล แต่ถ้าปริมาณ เอ็ม ทู เพิ่มมาเท่าตัว ราคาแอปเปิลต่อผลก็จะเพิ่มเท่าตัวเป็น สอง ดอลลาร์ แต่ในโลกความเป็นจริง มันมีการเหลื่อมของเวลาที่จะแสดงผลด้วยนะ มันอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบแปด เดือน ราคาแอปเปิลถึงจะไปชนที่ สอง ดอลลาร์ ดูตามชาร์ตนะคะ เส้นแดงคือ เอ็ม ทู เส้นน้ำเงินคือดัชนีราคาผู้บริโภค เส้นเขียวคือดัชนีราคาผู้ผลิต จะเห็นว่าเส้นแดงสูงขึ้น ก่อนที่เส้นน้ำเงินกับเส้นเขียวจะตาม มาในช่วง สิบสองถึงสิบแปด เดือน เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่ไม่ใช่เรื่องลับแล้ว เงินกระดาษสร้างปัญหานี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว เงินกระดาษสร้างปัญหานี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไร โทมัสเพนเขียนเรื่องนี้ไว้ ตั้งแต่ยุคก่อตั้งอเมริกันแล้วว่า เงินกระดาษไม่มีค่าในตัวเอง มันไม่ใช่มันนี่ มันเป็นแค่หนังสือสัญญาว่าจะจ่ายคืนเป็นมันนี่ แต่ไม่เคยจ่ายสักที เงินกระดาษเป็นความชั่วร้ายที่ไม่จบไม่สิ้น มันหลอกลวงปล้นคนนานนับหลายๆรุ่นอย่างต่อเนื่อง ความเห็นของเพนเป็นที่รับรู้กันของเหล่าผู้ก่อตั้งประเทศ Founding Father ตอนที่มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับแรก มันมีมาตราที่ทุกๆมลรัฐในสหรัฐจะต้องใช้ทองคำและซิลเวอร์เท่านั้น ในการตราเงินเหรียญ มาตรการนี้ได้รับการชี้ขาดจากอำนาจศาลมาตลอด จนกระทั่งตอนที่เกิดเงินกระดาษขึ้น ก็มีการหาข้ออ้างร้อยแปดจากเรื่องฉุกเฉินบ้าง สงครามบ้าง จนกระทั่งมีการรื้อฟื้นมาตรฐานทองคำ gold Standard อีกครั้ง หลังสงครามกลางเมืองสหรัฐ แต่ก็ถูกยกเลิกชั่วคราวมาหลายครั้ง จนกระทั่งสุดท้ายนี้ ชั่วคราวมาถึงทุกวันนี้ เกิน ห้าสิบ ปีแล้ว ในช่วงปี หนึ่งเก้าสามสาม ถึงปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ถ้าจะถือทองคำเพื่อการลงทุน ถือว่าผิดกฎหมายในสหรัฐ โรงงานกษาปณ์สหรัฐ ก็ยังคงผลิตเหรียญทองคำและซิลเวอร์อยู่ เหรียญสวยงามมาก แต่ใช้ในการสะสมเท่านั้น ใช้ชำระหนี้ไม่ได้ ทองคำกับนโยบายการเงินของสหรัฐถูกตัดขาด เมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ซึ่งตาสาบพูดออกมาว่าโลกก็ต้องเดินตามไปด้วย ถ้ายังไม่อยากตาย แบบซัดดัมหรือกันดาฟี ตาสาบอกไว้นะคะ ค่ะ เรามาฟังบทความต่อ ในที่สุดแล้วมาตรฐานทองคำก็ต้องกลับมาจนได้ แต่ไม่มีใครรู้ว่าจะเป็นเมื่อไหร่ ยังไม่เห็นแผนที่เป็นไปได้เลย สหรัฐเองก็อาจมีทองคำจำนวนมากอยู่ก็ได้ ซึ่งก็ต้องกำหนดอัตราแลกเปลี่ยนที่แน่นอน ที่จะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกันอีกมากในสหรัฐเองและทั่วโลก เอาแค่ถ้าตัดสินใจว่าจะใช้มาตรฐานทองคำแน่ ทั่วโลกก็ต้องเตรียมเงินดอลลาร์มาขอแลกทองคำจนหน้าเกลี้ยงคลังได้ภายในวันเดียว พูดง่ายๆ ปัญหาในทางปฏิบัติที่เกี่ยวกับมาตรฐานทองคำมีมากมาย แล้วยังจะมากขึ้นอีก ถ้ามีนักการเมืองเข้ามาจุ้น เพราะนักการเมืองทุกพรรคต่างก็ได้ประโยชน์จากระบบเงินกระดาษ ประชาชนต่างหากที่ถูกเอาเปรียบมานานหลายสิบปี จากราคาสินค้า ที่จริงก็ยังมีวิธีอื่นที่จะทำให้เงินเป็น sound money ได้ ปริมาณเงินควรจะต้องถูกจำกัด ซึ่งนั่นจะทำให้เงินฝืดในระดับที่รับกันไม่ไหว แต่ที่จริงผมกลับมองว่านี่ไม่ใช่เรื่องร้ายนะ อำนาจซื้อที่จะเพิ่มขึ้นน่าจะเป็นข้อดีมากกว่า แต่ expert กลับไม่เห็นด้วย โดยอ้างว่าจะเกิดเศรษฐกิจถดถอย Recession และความลำบากจาก Recession ก็หนุนความเห็นนี้ได้ซะด้วย ปัญหาคือเศรษฐกิจทั่วโลกตอนนี้เสพติดกับการเป็นหนี้อย่างแรง ถ้าจะหยุดตอนนี้คงเจ็บหนักกันไปหมด แล้วนักการเมืองหน้าไหนจะยอมล่ะ ถ้าว่ากันไปตามรัฐธรรมนูญสหรัฐ มันก็ต้องกลับไปอยู่ในความรับผิดชอบของนโยบายของแต่ละรัฐ ยกเลิกธนาคารกลางของรัฐบาลกลาง Federal Reserve ไปเลย ทีนี้กระทรวงการคลังของแต่ละรัฐก็จะเป็นผู้ตราสกุลเงินของตนเอง ซึ่งนั่นจะมีความเสี่ยง ซึ่งยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง จะเลวพอๆกับที่เฟดทำไปหรือเปล่า นั่นเป็นอีกปัญหาหนึ่ง ว่าแต่ตอนนี้จะทำอย่างไรถึงจะให้เฟดหยุดเล่นการเมืองด้วยอำนาจทางการเงินได้ อัตราดอกเบี้ยควรปล่อยเสรี การซื้อขายตราสารหนี้ในตลาดควรหยุดได้แล้ว แล้วทุกอย่างก็จะดำเนินไปเอง เรื่องที่พูดมานี้ ฟังดูดีตอนที่อยู่ในกระดาษ แต่ผลจะออกมาเป็นยังไงนี้เป็นเรื่องใหญ่ ตัวเลข จี ดี พี และตัวเลขเงินเฟ้อที่เอาแน่ไม่ได้ คงจะทำให้กำหนดนโยบายการเงินอย่างที่เฟดเคยทำ ต้องมาเปลี่ยนกันใหม่ มาช่วยกันหวั่นว่ารัฐบาลทรัมป์ใหม่สามารถแก้ปัญหาเงินเฟ้อที่เป็นอยู่ตอนนี้ให้ตลอดรอดฝั่งกัน ให้ได้ก่อนเถอะ เพราะยังมีคลื่นลูกที่สองของเงินเฟ้อกำลังมาในอีก สิบแปด เดือนนี้นะ หวังว่าใครสักคนในรัฐบาลใหม่กำลังเปิดหูฟังอยู่นะ อย่างน้อยก็สั่งให้เฟดหยุดเพิ่มเงินสักที เงินเฟ้อที่เกิดต่อเนื่องนะ ไม่สนุกหรอก ค่ะ อี พี นี้ก็จบแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ